สวัสดีครับ ผมต้น โอ้โห ยูทูบเบอร์ครับผม ผมมาซื้อเครื่องเล่นของใหม่ ครั้งแรก ยี่ห้ออื่นไม่เคยซื้อเลย ผมระดับผมมือใหม่ แล้วไม่เคยไม่เคยเล่นเลยครับ คลิปนี้ เดี๋ยววันนี้ไปถ่ายที่สยามพารากอน เดี๋ยวผมก็ไปถ่ายตอนเย็นๆ เป็นอากาศกลางคืน ค่อยๆเล่น ผมยังไม่เคยเล่นเลย ค่อยๆปรับนะครับ